สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญโสรสหลวงพ่อวัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีปี2523พิธีเสาห้า เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สวยมากองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญคันธราช วัดเขาปัทวีปี2516จังหวัดอุทัยธานี เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ปลุกเสกดีโดยเกจิสายเขาอ้อภาคใต้ร่วมเสกมากมายเลยนะคะพี่น่าบูชามาก สวยเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี2517นะคะพี่ย้อนยุค เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ตอกโค้ดหมายเลข31014ที่ระลึกฉลองอายุครบ141ปีสภาพสวยนะคะพี่ปลุกเสกดีพิธีใหญ่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดช้างให้รุ่นเสาห้าปี2526นะคะพี่เป็นเนื้อบักก้าชุบนิกเกิลปลูกเสกดีมากนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลังพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่กูผู้ชนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สภาพสวยดูง่ายหายากน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวด หลังหนังสือนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะกะไหล่เงินปี2508บล็อกล้านทองสภาพสวยเดิมน่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพรหมสีหน้าเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เลี่ยมจับขอบเดิมๆเลยนะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีสภาพเก่าเดิมๆนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระยอดธงเนื้อทองเหลือง มียันใต้ฐานนะคะพี่ ไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิรุ่น3เป็นเนื้อทองผสมอุดกิ่งนะคะพี่สภาพดีหายากน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ มีลูกด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพี หลังเรียบนะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมเก่าสภาพใช้มาน่าบูชามากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่า หล่อแบบตัดช่อนะคะพี่สภาพดีน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระยอดธงหลวงพ่อดี วัดพระรูปนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเนื้อทองผสมสภาพสวยนะคะพี่หายากดูง่ายน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ สวยนะคะพี่ถ้าใครชอบจัดเลยนะคะ จมูกโด่งเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พญาเต่าเรือนเนื้อทองผสมเก่ามีจานอักขระใต้ท้องนะคะพี่ หล่อแบบมีหูในตัวนะคะพี่สภาพใช้มาบ้าง เก่าๆแบบนี้นะคะพี่น่าบูชามากองค์นี้ขอที่850นะคะ สวยดีนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระสังฆจายหล่อแบบลอยองค์นะคะพี่บรรจุกิ่งเป็นเนื้อทองผสมเก่ามากนะคะพี่ไม่ทราบที่ สภาพใช้มาบ้างนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้ขอที่450นะคะ มีลูกด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่ เลี่ยมทองไมคอนพร้อมใช้นะคะพี่องค์นี้ขอที่200นะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะพี่ถ้าใครชอบจัดไปเลยนะคะ มีลูกด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าเรือนเนื้อตะกั่ว ใต้ท้องมีอักขระยันต์นะคะพี่เก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้าง องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังตาแผ่นดินนะคะพี่สมเด็จเผ่าหลวงปู่นาควัดระฆังปี2595นะคะพี่องค์นี้พิเศษมีคราบน้ำหมากเก่า สภาพดีนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้ขอที่550นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะพี่ชอบเก่าๆเดิมๆนะจัดไปเลยนะคะ ขายดีนะคะพี่สมเด็จเผ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะพี่ ย้อนยุคนะคะพี่หลวงปู่ทิมหน้ากากเงินฝังตะกรุดด้านหลังนะคะพี่วัดละหารไร่สภาพสวยเดิมๆองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนผสมเกศาหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี2517นะคะพี่ออกวัดปากเปียง สภาพเดิมๆเลยนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้ขอที่200นะคะ วัดปากเปียงสร้างนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ราคาถูกมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาชุดจงอางศึกปี 2514 เป็นเนื้อผงใบลานพระรอดบวกพระปิดตาซองเดิมๆเลยนะคะพี่พร้อมใบคาถาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีครบชุดเลยนะคะ น่าสะสมมากเลยนะคะพี่เดิมๆเลยนะคะองค์นี้ขอที่450นะคะ คุ้มๆเลยนะคะพี่ได้2องค์เลยนะคะ พร้อมใบคาถาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ปลาตะเพียนถักด้วยเงินแท้ปลาแห่งโชคลาภมีไว้ติดตัวดีมากนะคะพี่เก่าไม่ทราบสำนักนะคะพี่เครื่องรางนำโชคแบบนี้น่าบูชามากเลยนะคะอันนี้นะคะพี่ขอที่600นะคะ เก่าเลยนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 083-297-1201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 083-297-1201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ